สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 บันทึกว่า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำข้อคิดจากพระวจนะ พระเยซูคริสต์กับมารซาตานนะคะ ประการที่1ค่ะ งูกับผู้หญิงเนี่ยเป็นศัตรูกันนะคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเห็นงูแล้วดีใจ มีแต่ไม่ชอบใจนะคะ งูกับผู้หญิงเป็นศัตรูกัน งูกับมนุษย์เป็นศัตรูกัน มารซาตานกับมนุษย์เป็นศัตรูกัน และมารซาตานกับพระเจ้าเป็นศัตรูกันเช่นเดียวกันนะคะ ในประการที่2ค่ะ มนุษย์ทุกคนน่ะถือว่าเป็นพงพันธุ์ของชายนะคะ คือต้องมีคุณพ่อและต้องมีคุณแม่จึงสามารถมีคุณลูกได้นะคะ แต่ว่าคนเดียวที่เป็นพงพันธุ์ของหญิงก็คือพระเย